บูธของรถยนต์ Suzuki นะครับต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยตัวที่โดดเด่นที่สุดนะครับคงหนีไม่พ้นเจ้า XL7 Hybrid คันนี้ครับนอกจากนี้ในบูธของ Suzuki เองเนี่ยก็ยังมีทั้ง Swift นะครับ Ertiga Celerio Suzuki Ciaz แล้วก็มีเจ้า Jimny ด้วยนะครับแล้วพลาดไม่ได้ครับกับ Suzuki Carry ครับรถที่เอาไปประกอบอาชีพนะครับซึ่งบอกว่าไม่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในหลากหลายอาชีพเอาไปดัดแปลงให้ตรงกับความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนครับยังไงแวะมาดูกันนะครับ
สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นี้นะครับ เราถ่ายทอดไอเดียผ่านทางคอนเซปต์ที่ว่า The Journey Toward the Future เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของ Suzuki ที่ไม่เป็นเพียงแต่ผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการอันหลากหลายของคนไทยมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่เรายังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมุ่งมั่นสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ Suzuki ที่เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนารถยนต์ที่มุ่งเน้นการรักษาระดับความเป็นกลางทางคาร์บอน ไฮไลท์สำคัญของงานนี้คือ เราได้มีการนำคอนเซปต์โมเดลมาจัดแสดงภายในงานเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยนำ Suzuki EWX Concept Model ซึ่งเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า ที่แสดงถึงแนวทางการพัฒนารถซิตี้คาร์แห่งอนาคต ที่ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนคู่หูร่วมทาง ให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมกับการเปิดตัวรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid Multi Dynamic Crossover อย่างเป็นทางการ โดยจะมาสร้างสีสันในตลาดรถยนต์กลุ่ม SUV ในราคาที่คุ้มค่าสามารถจับต้องได้ รวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง แต่ลุยได้ไกลกว่าเดิม ด้วยขุมพลังของเครื่องยนต์ไฮบริด และนอกจากนี้เรายังได้นำรถยนต์ Suzuki Jimny กลับมาสร้างปรากฏการณ์ Jimny Fever อีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เราได้เปิดให้ผู้สนใจได้ลงทะเบียนลุ้นสิทธิ์รับซื้อ Suzuki Jimny ได้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 7 เมษายน 2567 หลังจากนั้นเราจะทำการจับฉลากและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ซื้อรถยนต์ Suzuki Jimny จำนวนจำกัดเพียง 99 คัน ในวันที่ 9 เมษายน 2567 ผ่านช่องทาง www.suzuki.co.th ครับ และนอกจากนี้ยังมีไฮไลท์นั่นคือรถยนต์ Suzuki Carry ซึ่งในครั้งนี้เราได้จับมือกับร้าน The Nail Bakery ที่จะนำรถยนต์ Carry มาเนรมิตให้เป็นร้านทำเล็บเคลื่อนที่ แล้วยังมีแคมเปญสำหรับรถยนต์รุ่นอื่นๆ เช่นแคมเปญ Suzuki Super Platinum Deal ขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนนานสูงสุดถึง 99 เดือน โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บูธรถยนต์ Suzuki และระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 มีนาคมนี้ ขอเชิญลูกค้าเข้าร่วมกิจกรรม และทดลองขับรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ